สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 232 แล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปัน 1 ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละ 200 บาทครับผมพร้อมจะส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับ 2 องค์ก็ลดเหลือ 300 บาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN 2533นะพี่นะหรือว่าจะแอดไปทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลยวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่1เลยก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนี่ เหรียญสวยๆเลยนะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อโสธรครับผมปี38นะครับผมรายการที่1ครับผมนี่ครับนี่เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่องค์นี้รายการที่1ครับผมนี่200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่2ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะครับผมนี่รายการที่2นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุข นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่2นะครับ นี่ครับ นี่ องค์นี้รายการที่2นะครับผม นะครับนี่200 บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นพระผงหลวงปู่ดูครับผมนี่รายการที่3นะครับผม นี่ครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่3นะครับผม นี่ นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นรายการที่4รายการที่4จะเป็นเหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะพี่นะ นี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งรายการที่4นะครับ นี่ครับ นี่ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะเนี่ย นะครับ นะเป็นเหรียญห่วงเชื่อม รายการที่4ครับผมองค์นี้ นะครับนี่200 บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่5องค์นี้ได้เลี่ยมเดิมๆมาเลยผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นรุ่นร้อยอะไรนะอนุสรณ์ร้อยอะไรอะเนี่ย เนื้อหาแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเจ้าของเลี่ยมเดิมๆก็ใช้งานมาเลยนะผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นรุ่นร้อยอะไรปีนะพี่นะเนี่ย แต่เนื้อหาแบบโซนนี้เลยนะครับเนี่ย เนื้อหาดีเลยนะองค์เนี้ย เนี่ยองค์นี้รายการที่5นะครับ เนี่ย พระสมเด็จ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นรายการที่6ก็จะเป็นปู่ทวด อะไร วัดรอนใช่ไหม พัทลุงใช่ไหมครับเนี่ย นะครับองค์นี้รายการที่6นะครับผม นี่ นี่ครับ เนี่ยองค์นี้รายการที่6นะครับผมนี่200 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นรายการที่7ก็จะเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อโสธรนะครับนี่ เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อโสธรนะรุ่นทองประธานนะครับผม นี่ รุ่นทองประธานนะครับองค์นี้รายการที่7นะครับผมมีเลขโค้ดนะ118510นะพี่นะเนี่ย เป็นรุ่นทองประธานนะครับผมนี่ นะครับเป็นพระเนื้อผงนะ หลวงพ่อโสธรครับผมนี่200 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นพระแก้วรายการที่8ครับผม นี่ เป็นเหรียญพระแก้ว นะครับ นี่ ปี2525นะครับผมนี่หลังพปลแบบนี้เลยนะครับ นี่ ครับ เหรียญนี้รายการที่8ครับผม200 บาท ต่อไปเป็นพระสันนั่งข้างเม็ดรายการที่9องค์นี้น่าจะเป็นออกวัดหนองอีดุกนะครับนี่ ครับ นี่ พระสันข้างเม็ดแบบนี้นะครับผม นี่ ครับออกวัดหนองอีดุกนะนี่ นะครับ องค์นี้รายการที่9นะพี่นะ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยารายการที่10ครับผม เหรียญหลวงพ่อโสธรลงยา นะครับ รายการที่10นะครับผมองค์นี้ นะครับนี่200 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นพระพิมพ์รัศมีหลวงปู่ศุขครับผมรายการที่11นะครับ นี่ องค์นี้รายการที่11นี่200 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนรายการที่12ครับผม นี่ พระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับเนื้อหาสวยๆเลย นี่ รายการที่12นะครับ นี่ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่13ครับผม องค์นี้รายการที่13นะครับ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นรายการที่14เป็นเหรียญรุ่น อะไรนะราชาพยัคฆ์ครับผมหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะรายการที่14ครับผมองค์นี้พร้อมเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เป็นเหรียญรุ่นราชาพยัคฆ์นะครับ นี่เลขโค้ด167140นะ นี่ นี่ครับรุ่นราชาพยัคฆ์นะครับผมนี่พร้อมเลี่ยมมาแล้วนะครับ200 บาทครับผมรายการที่14ต่อไปเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมรายการที่15ครับผม นี่ ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่ ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนแล้วก็ฝังตะกรุดนะครับนี่ครับ รายการที่15นะครับผมนี่ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่15ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำรายการที่16ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นี่ นะครับ รายการที่16นะครับหลังท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะครับ นี่ นะครับนี่200 บาทครับผมรายการที่16ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่17ครับผม นี่ เหรียญหลวงพ่อโสธร เป็น ปี09นะพี่นะนี่ สร้างโรงพยาบาลนะครับผมนี่ นะครับ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมรายการที่18นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับผม นี่ นะครับ มีรอยจานบางๆนะพี่นะเนี่ย มีรอยจานบางๆอยู่นะนี่ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่18ต่อไปเป็นปิดตาหลวงพ่อแพรครับผมนี่ รายการที่19เป็นปิดตาหลวงพ่อแพรตะกรุด ตรงแขนนี่มีตะกรุดด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ตรงนี้ก็มีตะกรุดนะนี่ เป็นปิดตาหลวงพ่อแพรนะครับรายการที่19นะครับผมนี่ นะครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นขุนแผนนั่งกุมารรายการที่20ครับ ขุนแผนนั่งกุมารรายการที่20นะครับนี่องค์นี้รายการที่20นะครับผมนี่ครับ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะรายการที่21ครับผม เป็นสมเด็จขาโต๊ะรายการที่21นะครับ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นพระหลวงปู่บุญครับผมรายการที่22นะ องค์นี้ได้เลี่ยมเก่าๆมาเลย เนี่ย เนื้อหาเก่าเลยนะ ดูดิเจ้าของเลี่ยมมาเดิมเก่าๆเดิมๆแบบนี้อ่ะดูด้านหลังยันยังชัดเจนอยู่เลยนะเนี่ยเป็นหลวงปู่บุญนะพี่นะ เนี่ย องค์เนี้ยรายการที่22ครับผม นะครับ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นถ้ำเสือ ถ้ำเสือรายการที่23นะครับ จะเป็นถ้ำเสือรายการที่23ครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลรายการที่24ครับผม นี่ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่น อาจารย์โลครับผมนี่ ครับ รายการที่24นะครับผม นะครับ200 บาทครับผมรายการที่24ต่อไปเป็นพระสมเด็จโพย้อยรายการที่25ครับผม พระสมเด็จโพย้อยรายการที่25โอ้วันนี้ผมลืมแจ้งไป ช่วงท้ายคลิปมีพิเศษอยู่2รายการครับผมนี่มีรายการพิเศษอยู่2รายการในช่วงท้ายคลิปองค์นี้รายการที่25ครับผม200 บาท ต่อไปเป็นพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยครับผมรายการที่26ครับผม นี่ สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยองค์นี้รายการที่26นะครับ นะครับในองค์นี้รายการที่26ครับผม200 บาท ต่อไปเป็นปู่ทวดรายการที่27ครับผม ปู่ทวดองค์นี้รายการที่27นะครับ200 บาทครับผมรายการที่27ต่อไปเป็นนางพญาหลังอุรายการที่28นะครับ เป็นนางพญาหลังอุ รายการที่28ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระปางลีลารายการที่29นี่ นะครับ เป็นพระปางลีลาใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ปางไสยญาติไม่ใช่ปางลีลาปางไสยญาติรายการที่29ผมไปปางลีลาแล้ว อันนี้จะเป็นปางไสยญาติครับผมนี่พระปางไสยญาติรายการที่29นะครับ200 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นรายการที่30ก็จะเป็นโคนสมอนะพี่นะเป็นพระโคนสมอรายการที่30ครับ นี่ นะรายการที่30ก็จะเป็นพระโคนสมอแบบนี้นะครับนี่ นะครับองค์นี้รายการที่30ครับผมนี่200 บาทต่อไปเป็นรายการพิเศษวันนี้ผมลืมแจ้งต้นคลิปนะอันนี้เป็นรายการพิเศษอันนี้ เป็น หลวงพ่อหวานอันนี้เป็นไม่ใช่กล่องเขานะอันนี้เจ้าของเขาใส่กล่องแบบนี้มาให้ผมก็เลยเอากล่องแบบนี้มาเลยเผื่อพี่ท่านใดสนใจเป็นเหรียญหลวงพ่อหวานรุ่นมหาปราบนะนี่ เป็นเหรียญรุ่นเป็นเหรียญรุ่นยอดนิยมของหลวงพ่อหวานเลยครับเป็นเหรียญรุ่นมหาปราบนะครับผมนี่เหรียญนี้เป็นปี56นะนี่เลขโค้ด60นะครับผม นี่เป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อหวานวัดคลองคูณเลยนะครับนี่เป็นปี56นะเป็นเหรียญยอดนิยมเลยเหรียญนี้รายการพิเศษเหรียญนี้ผมขอ300 บาทครับผมนี่ขอ300 บาทนะหลวงพ่อหวันนะรายการที่31เดี๋ยวผมหาถุงใส่ให้ก่อนผมลืมแจ้งต้องขออภัยนะพอดี ได้มาวันนี้ก็ลืม นี่ขอ300 บาทนะครับ รายการที่31นะ นี่ครับขอ300 บาทหลวงพ่อหวันครับผมนี่ ต่อไปเป็นรายการที่32รายการสุดท้ายเนาะรายการพิเศษมีมา2รายการ อันนี้จะเป็นชุดหลวงพ่อคูณนะเป็นพระเทพพิทยาคมนะครับบารมี91นะพระกิ่ง วิทยาคมพร้อมตะกรุดจีวรนะครับนี่ได้มาแบบนี้เลยนี่ เห็นไหม รหัสวัตถุมงคลนี่ พระกิ่งเทพวิทยา วิทยาคมหลวงพ่อคูณทองเหลืองเงินพดด้วง นี่ อันนี้ชัดเจนนะครับนี่ เจ้าของเขาแบ่งให้มา1กล่องเขามีเยอะเลย เขาแบ่งให้มา <laughs> กล่องเดียวเอง ขอยังไงก็ไม่ให้นะเขาบอกให้ไปกล่องเดียวมีเยอะเลยครับเนี่ย นี่เรามาดูพระกิ่งกันก่อนเลยนะ นี่ครับ นี่ กิ่งสวยๆเลยนะ นี่แค่ขยับก็ได้ยินกิ่งแล้วอะ เนี่ย เทพพิทยาคมนะครับ นี่ เนี่ยดูดิ กิ่งดังโคตรเพราะเลย นะครับ กิ่งหลวงพ่อคูณนะครับผมนี่ตรงนี้แล้วนะแล้วก็จะเป็นตะกรุดจีวรอีกเป็นชุดของเขาเลยนะ เนี่ยผมแบ่งได้มาชุดเดียวจริงๆครับผมวันเนี้ย แบ่งเขาได้มาชุดเดียวจริงๆเลย นี่ อันนี้จะได้ไป2ชิ้นแบบนี้เลยนะรายการพิเศษนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยเขาจะเป็นชัดเจนเลยนะเนี่ยเห็นไหม เนื้อทองเหลืองเงินพดด้วงนะครับผมนี่ อันนี้ชัดเจนเลยนะครับองค์นี้ผมขอ400 บาทนะรายการที่32นะ อันนี้ไม่มีถุงใส่ผมแจ้งราคาไว้เลยแล้วกัน400 บาทนะขอ400 บาท เผื่อพี่ท่านใดสนใจครับผมนี่ แล้วก็สำหรับพี่ท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกะไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ